วันนี้เรามากินจำปาดะกันค่ะ จำปาดะ ทองตาปาน เพื่อนๆรู้จักไหมอะจำปาดะ หรือทุเรียนของเราดีๆนี่เองนะคะ จำปาดะเป็นผลไม้ที่มีลักษณะคล้ายกับขนุนนะคะ แต่ว่าเนื้อของจำปาดะจะเละกว่าขนุนนะคะ ส่วนขนุนจะกรอบกรอบๆนะคะ จำปาดะจะเละแล้วก็หวานมาก เขาบอกหวานแบบฉ่ำๆนะคะทุกคน กลิ่นก็ค่อนข้างจะแรงมากเลยนะคะ แต่ว่าวิตามิน A สูงมากเขาบอก บำรุงสายตาของเราให้สวยเห็นไหมคะ เพื่อนๆเคยกินหรือเปล่า จำปาดะเนี่ยค่ะ เนื้อสวยมากๆเลยค่ะ สีเขาจะเนื้อสวยมาก สีส้มมากนะคะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ อุ้ยหวานมาก เขาบอกกลิ่นเขาจะเฉพาะตัวมากๆเลยนะจำปาเนี่ย กลิ่นจะแบบรันจวนมากนะคะอุ้ยทุกคนดูสิดูเนื้อเขาสิคะ สวยมากๆค่ะ น่ากินสุดๆเลยอะว้าว สวยมาก เพื่อนๆเคยกินหรือเปล่า หวาน อร่อย นะคะ ว้าวหวาน กลิ่นของจำปามีเฉพาะตัวนะคะ เพราะว่ากลิ่นเขาค่อนข้างแรงมากๆเลยนะคะ หอม แต่ถ้าคนที่ชอบกินก็จะหอมมากๆค่ะ ส่วนคนที่ไม่ชอบกินก็จะรู้สึกว่ามันเหม็นนะคะ ก็เหมือนทุเรียนนั่นแหละ ใครไม่ชอบกินก็เหม็น ส่วนคนชอบกินก็หอมหอมค่ะ <laughs> พี่ม่อนชอบกินทุกอย่างค่ะ พี่ม่อนเป็นคนชอบกินผลไม้นะคะ ทุกคนค่ะ เม็ดนะคะ เม็ดเอาไปต้มกินได้นะคะ เหมือนเม็ดขนุนนะคะขอนั่งกินก่อนว้าวทุกคนช่ำๆค่ะโอ้โอ้สวยงามมากอ่ะ อร่อย